ครับสวัสดีครับ วันนี้มาทำชั้นวางรองเท้ากับชุดในครัวครับ พอดีเขาสั่งมา เพิ่มอีกสี่ตัวครับเป็นชั้นวางรองเท้า สองชุดครับ ครับวันนี้เอาไม้มาเป็นบ้องครับ ผ้าเองครับ ไม้นี่ก็ ก็เป็นไม้เดาครับ ไม้เดากับไอ้ ดูนี่เป็นไม้สตอครับ มัน ต้นมันใหญ่ก็ใช้ได้ครับไม้สตอ เคลือบสีก็สวยครับ แต่บางคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้ครับแต่ว่าใช้ได้ครับ นะครับผ่าออกมาเป็นเพนนะครับนะผ่าออกมาเป็นเพน บองหนึ่งก็ได้ประมาณ สามเพนครับ สามเพนดึงแล้วเอาไปซอยวงเดือนอีกทีนึงครับ นะคอยดูครับดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปไอเดียได้นะครับ เพื่อเอาไปทำเอง ทำได้ครับง่ายๆไม่ ไม่ยากครับ แต่ว่าต้องอาศัยมีเครื่องมือครบกันนะครับ แต่ว่า เครื่องมือคือมันเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ครับต้องมีให้ครบกันนะครับต่อทำได้ครับครับมันยังดูเป็นเพนครับมาได้สามเพนครับ ควางส่องนิ้วครับส่องนิ้วควางส่องนิ้วครับ อ่ากับประมาณนี้ครับ เหลือฝีมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอใช้ได้ครับเดี๋ยวเราเอาเข้ากบอีกทีนึงครับ ปรับให้ตรงครับถึงก็ พากับวงเดือนครับเนาะยังอีกบ้องนึงครับ เดี๋ยว อ่าตอนนี้ก็
นี่เรา เสร็จแล้วครับ
ผ่าเสร็จแล้วครับบ้องเมื่อกี้ครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ
ไม่ดูไม่เต่า
เนี่ยไม่เดาครับตัวนี้ไม่เดา
อืม ประมาณนี้นะครับ
อ่าไม่เดาครับได้ซ้ำบ้องเหมือนกันนะครับ
อย่างนิดนึง
สามเพนครับสามเพน
เดี๋ยวไปดูครับ
บ้องหนึ่งได้สามเพนครับ
เดี๋ยวก่อยข้าววงเดือนนะครับตัวนี้
อ่าครับเดี๋ยวค่อยกบอีกทีหนึ่งครับตัวนี้
ได้จามเพนครับถือว่าเป็นหน้าเต็มนะได้จามเพน
อ่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ครับ ซอยเป็นเพนเล็กๆนะครับซอยเป็น
ครับไอ้ก็ซอยเป็น
อืม
เพนเป็นเพนนะครับตัวนี้ครับ
โอเคครับ
อ่าตัวนี้เป็นไม้กระถินนะครับไม้กระถินกับไม้ตอครับตัวนี้ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคอยรอดูทำ โต๊ะกับไอ้ทำที่ ชั้นวางรองเท้าครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวดู
โอเคครับ
เข้ากบครับ อ่านี่เข้ากบครับปรับให้มันหน้าตรงครับตรงข้างนึง ครับไม่มีเครื่องชิดลีดนะครับ ลองทู่กับกบครับ ต้องอาศัยฝีมือนิดนึงครับ ที่เหลือเราก็เอามาผ่าครับ นี่ผ่าตัวใหญ่เสร็จแล้วนะครับ แตกมาเป็นแผ่นเล็กๆครับตั้งก็ปรับแผ่นเล็กๆให้ตรงอีกทีนึงครับ อันนี้ครับ เวลาผ่าเสร็จนั่นแต่เดี๋ยวก็เอาไปรีดนะครับนะ ไปรีดไล่ขั้นตอนนะครับ แต่ว่าทำไม่ยากครับแต่ว่าคนทำงานไม้เป็นนั่นก็ก็ทำได้ครับ ถ้ามีเครื่องมือครบนะครับ อ่าครับแต่เดี๋ยวก็เข้าขั้นตอนรีดนะครับ อ่านี่เครื่องรีดครับ นะครับก็ รีดไปเรื่อยๆครับ ทำคนเดียวครับ นะครับนี่ก็มารีดหน้าตรงครับ ครับ อ่ารีดถึงมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ เวลาเราประกอบเรา ดับ ให้มันเท่ากันนั่นครับมันทำง่ายครับ เพราะว่า ไม้มันจะเท่ากันหมดเลยครับ ไม้เดาสวยครับเนื้อไม้สวยครับไม้เดาออกสีแดงๆนะครับ ครับอ่าตัวนี้เป็นไม้สตอครับตัวนี้ ครับอ่า เดี๋ยวมาดู อ่า สวยครับเนื้อสวย เวลาคัดอันเนียนครับไม้เดาครับมันเนื้อมันเนียนดีครับ ไม้เนื้ออ่อนขนาดกลางนะครับ อ่าครับมาดูครับ ก็ประมาณนี้นะ ครับตรงหมดเลยครับ อืมเท่ากันหมดครับมันเป็นสองชุดนะครับตัวนี้สองชุดขนาดเล็กกับขนาดใหญ่สองชุดนะครับ อ่าครับนี่ยี่ห้อของ ไอ้เครื่องรีดนะครับผมใช้มาห้าปีแล้วครับตัวนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เปลี่ยนแต่ลูกปลาย หัวไทยชุดหนึ่งครับ ตรงอื่นไม่มีอะไรครับ ครับ เจ้าของหินสนับสนุนได้นะครับช่างนิกช่างนิกงานไม้ครับ อ่าตอนนี้ข้ามขั้นตอนมานิดนึงครับไอตัวที่ว่า เรา ประกอบมันไม่ได้ท้ายให้ดูครับพอดีมัน ยุ่งครับก็เลยไม่ได้ท้ายให้ดูครับ มาข้ามขั้นตอนมาที่ผ่อนสีเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับมันจังนิดครับ แบบนี้ออกแบบเอาเองนะครับไม่ได้ออกแบบคนอื่นนะครับ อ่านี่มันเป็นไม้โดครับไม้โดกับไม้กระถินนะครับผสมกันครับ สีดูแตกต่างกันนิดนึงครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ไปได้อยู่หลังบ้านนะครับอยู่หลังบ้านเนี่ย อ่าที่ที่ทำงานนะครับ เขาอยู่หลังบ้านกันครับ อ่าครับนี่ก็
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับตัวนี้กันแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ผลสีดีครับ
แต่ว่า
อ่าตัวนี้ผลสีแล้วตัวอยู่
อ่าสองตัวโน้นทาสีเลยครับ เอามาดู
ฝั่งนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับงานกล้องจังนี้ครับ
ชั้นวางรองเท้าครับนะ
เดี๋ยวจะพยายามถ่ายลงไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนที่ตัดประกอบกันไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู
ครับโต๊ะนี้ก็เป็น โต๊ะวางของในครัวเหมือนเดี๋ยวแต่ครับเอาไปวางอะไรก็ได้ครับ
สองตัวนี้มีคนจองนะครับ
ราคาไม่ถึงพันนะครับ
อย่างตัวนี้ครับไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มีคนจองนะครับ
จังนี้เป็นกำลังใจให้จังนี้ครับ
เพื่อมีคนจองถึงได้จะ ผลสี
ผมทำงานมาอยู่สิบกว่าปีเลยครับแต่ว่าเพิ่งทำลงยูทูบ
โอเคครับประมาณนี้นะครับที่ให้ดู
ครับ แต่ก่อนไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขาครับ <laughs>
ตัวนี้มันเป็นตัววาง
ฝากด้วยนะครับ
วางของในครัว
มีอะไรสอบถามได้นะครับ
ครับวาง วางอะไรก็ได้ครับหม้อข้าวอะไรก็
โทรมาสอบถามก็ได้ครับเบอร์โทรครับศูนย์เก้าเก้าห้าสี่ศูนย์สามสามหกสามครับ ช่างนิกครับ
โอเคครับประมาณนี้นะครับ
สอบถามเรื่องไม้ทำบ้านเลยครับบ้านไม้ไหนควรทำอะไรครับ แต่ก่อนนะผมก็รับทำบ้านเรือนไทยครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ทำไม่ไล่หลังเลยครับเป็นเป็นสิบสิบหลังเลยครับ <laughs> โอเคนะครับ สวัสดีครับ